พี่ลูกอ่ะก่อนอื่นค่ะสวัสดีค่ะ YinWar ทักทาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฟนๆหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะทักทายแฟนๆกันหน่อยค่ะ
เข้าไลฟ์แล้วใช่ไหมครับ
เข้าอะไรล่ะ
โอเคครับ
อ๋อ เลิศฮะก็
ก็
อ่าต้องเอาไอขอโทษก่อนแล้วกันที่ให้ทุกคนรอนานแล้วกันนะฮะเพราะว่าเว้ย
ครับผม
late มาพอสมควรพอดีว่าเราเตรียมตัวกันอยู่ฮะ
ครับ ใช่ครับ
ขออภัยด้วยครับผมไม่หายคิดถึงแล้วฮะ
ขออภัยด้วยครับครับผม ก็
ที่สองแล้วเหรอ
ยังเพิ่งมาไลฟ์ไป <laughs> อ่า
ใช่สัปดาห์ ใช่เพิ่งไลฟ์ก่อนที่จะเริ่มจะไลฟ์เลยรู้สึกยังไงคะ
ว้าว ก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแน่นเดี๋ยวแน่น
<laughs> ยังไม่ได้ไลฟ์อะไรเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่ move on จากเทรนเมื่อวานเลยนะที่คุณพูด
คุณคุณคุณมีอะไรมาทวิตเหรอครับ <laughs> คือผมยังไม่มีอะไรเลย
แต่ล่าสุดในทวิตก็มีการเหมือนแบบทำรูปน่ารักน่ารักของ YinWar นะ
<laughs> อ่าครับ
แว้นแว้นคืออะไรอะคะ
ฮะ
ฮะ
แว้นแว้นเหรอ
อาจจะแว้นแว้นมาหาคุณทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ย
แว้นแว้นมอไซค์เหรอ
นั่นน่ะสิ
ช่วงนี้เรามีอะไรเกี่ยวกับมอไซค์เหรอ
พี่วีขับมอเตอร์ไซค์ป่ะไม่น่าเกี่ยว
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่น่าเกี่ยว <laughs> ไม่น่าเกี่ยวข้องกัน
แล้วก็แล้วก็มีปกเขียนมาด้วย
โอ๊ยอะไรเหรอ ไหนดูดิ คืออะไร
มีแว้นแว้น อ่า
อ่า
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนเดิม คืออะไร
ถึงบ้างค่ะช่วงโควิดที่ผ่านมาทั้งสองคนมีกิจกรรมอะไรทำกันอยู่บ้างเอ่ย อ่ะวอก่อนก็ได้
ทำอะไรบ้างอ่ะ เคี้ยวอยู่
ผมก็
วอเคี้ยวอยู่
เคี้ยวอยู่อะ
เสบียงเสบียง <laughs> ผมก็ มีดูหนังอะไรเงี้ย แล้วก็ เล่นดนตรีครับ เล่นพวกคีย์บอร์ดกีตาร์อะไรเงี้ยครับ ก็เล่นไปเรื่อย แล้วก็วาดรูปเล่น ใช่ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับบ้านโว้ไม่ได้ค่อยออกไปไหนครับ ก็อยู่แต่ในห้องอยู่แล้วก็แวะมาออฟฟิศบ้างอะไรครับ
มีร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ประมาณนี้ มีครับก็ลองเล่นๆนะครับ แต่ว่า ไม่ไม่ได้มีแบบไปออกซิงเกิลอะไร <laughs> เท่าไหร่ ร้องร้องแบบร้องร้องแบบไม่มีประโยชน์
ดักคอดักคอ ดักคอไว้ก่อน
<laughs> ร้องแบบไม่มีประโยชน์
ไม่ออก
แล้วหยินบ้างค่ะ
ผมก็คล้ายๆกันแหละก็เอ่อออกกำลังกายดูหนังฟังเพลงเล่นเกมทั่วไปอะที่แบบไม่ค่อยออกไปข้างนอกมากอะไรเงี้ย ใช่ฮะ แบบไปข้างนอกก็ก็เสี่ยงไงเราทำงานเราก็มาตรวจก็เจ็บจมูกเดี๋ยวทำงานไม่ได้ฮะ safe อยู่บ้านดีกว่า
ไม่ไม่ต่างกันคือยังไงคุณก็ต้องตรวจไง
อ๋อ
คุณมาทำงาน <laughs> ถึงถึงคุณออกไปข้างนอกหรือว่าคุณอยู่บ้านไง คุณก็ต้องมาสวอปอยู่ดี
เพื่อความสบายใจเพื่อความสบายใจของที่ทำงานเขา
อย่างวันนี้ดีใจไหมคะที่เราได้ออกมาทำงานอีกครั้ง
โอ้ยดีใจนะ เหมือน
พักพักนี้เริ่มรู้สึกมีความสุขกับการทำงานมากขึ้นอ่ะ
เหมือนแบบออกจากการจำศีลนะครับ <laughs> อยู่แต่ในบ้านก็ นะฮะ เอาจริงๆเรา ไม่เชิงไม่ได้เจอกันเลยครับคือคือคือก็เจอกันแบบ
อืม
น้อยกว่าปกติแบบประมาณ
นิดนึง
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยนี่คุณคำนวณเก่งขนาดนั้นเลยเหรอไม่เจอแป๊บเดียว
ไม่รู้กล่าว <laughs> แบบแบบมันดูน่าเชื่อถือมากกว่าพูดพูดเป็นตัวเลข
อ๋อ
จริงก็ ตัดนอนไปแปดชั่วโมง แล้วไม่ได้นอนด้วยกันก็
in detail กันนะ
แปดชั่วโมง
ไม่คือช่วง
แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดอยู่อยู่ใน อยู่ใน area แบบในอาณาเขตไม่เกินแบบสิบห้าเมตรสิบเมตรอะไรเมื่อวานก็อยู่ด้วยกัน
อืมใช่
อ่าทั้งวัน ทั้งคืนแต่ว่าอยู่แค่คนละแบบ
คนละห้อง
คนละห้อง ไม่รู้อ่ะแบบถาม ก็ก็คืออยู่ด้วยกันบ้างไม่ได้อยู่ด้วยกันบ้างอะไรครับถ้าเกิดตอบแบบ <laughs> ในเชิงอะไรวะ
ไม่รู้
ทั่วไปอ่ะทั่วไปทั่วไป
คำถามว่าอะไรนะลืมไปแล้วเนี่ย
เออไม่เขาบอกว่าอยู่อยู่ด้วยกันบ่อยแค่ไหนวันหนึ่งไง
อ๋อ
คือเราก็ไม่รู้ไงว่าบางวันก็ไม่ได้อยู่บางวันก็
แล้วแต่แล้วแต่วันบางวันถ้าเกิดมีงานทั้งวันก็แบบอย่างเมื่อวานก็ทั้งวัน
ครับผม
ก็เออแล้วเสร็จแล้วผมก็เอ้ยนอนออฟฟิศเลยแล้วกันแล้วก็เจอกัน
อ่า ก็จริงๆก็ ผมรู้สึกว่าก็ก็รู้สึกดีครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่จังหวัดสระบุรีนะผมเห็นแบบหลายหลายที่เลยหลายจังหวัดเลยบางทีก็เห็นบ้านผมเหมือนกันอยู่แถวอำเภอผมอ่ะก็ก็มีคนไปบริจาคเหมือนกันก็รู้สึกว่า ดีใจที่ที่เขาแบบรวมพลกันไปทำอะไรสิ่งดีๆให้ให้แก่คนอื่นนะครับ
อืม ใช่ก็ก็อย่างที่บอกแต่ว่าอย่างที่เราแบบเจาะจงอย่างแบรนด์ไงเราไปรูปแบบแบรนด์ที่แบบไปใช่สระบุรีแล้วตอนนั้นเขาแบบเหมือนเหมือนลงข้อความในเฟซเลยว่าขาดแคลนอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไปเติมตรงนู้นที่เห็นแล้วก็แล้วก็มีแฟนๆเราก็ที่แบบว่าที่อื่นด้วยแบบ
อ่า อืม
ยิบยิบย่อยๆไปครับก็ก็ช่วยเหลือแบบเขาเรียกว่าอะไรหลายๆที่เนาะแบบไม่ได้เจาะจงที่ไหนที่เดียวก็ดีครับเพราะว่า ผมว่ามันถึงเวลาที่คนเราต้องช่วยเหลือกันเองแล้วแหละ
อ่าแต่ต้องต้อง
ประชาชนช่วยเหลือกันเอง
ต้องต้องแบบนี้แหละก็
ครับ
ในเมื่อมัน หาทางแก้แบบที่สุดแล้วก็
ใช่ช่วยอืม
เราก็ต้องแบบนั่นแหละ อ๋อบ่อปลา เป็นน่าจะเป็น ถ้าถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นบ่อที่เพาะเลี้ยงปลาไว้สำหรับ กินให้ให้ให้น้องๆนักเรียนใช่ไหมครับถ้าเกิดผมผมดูที่ดูมาก็ ก็ดีดีครับรู้สึกดี
แปด
แปดหมื่นใช่ไหมแปด
แปดสิบกว่าล้านอ่ะ
แปดสิบกว่าแปดหมื่นล้าน
แปดสิบกว่าล้าน แปดหมื่นกว่าล้านอ่ะ
แปดหมื่นกว่าล้านคุณเอามาทำบ่อปลา คุณคุณแปดหมื่นล้าน ดีดีมากผมรู้สึกว่า เป็นเป็นอะไรที่ที่ที่สร้างสรรค์ครับแล้วก็ เรามาลุ้นกันว่าว่าว่าจะเป็นปลาสายพันธุ์อะไรที่ที่เขาจะเพาะพันธุ์ก็ เป็นดีนะดีนะเพราะว่า
คาเวียร์เปล่า
โอ้โหสเตอร์เจียนอ่ะปะ
เออพอป่าไข่คาเวียร์ไปเลย
โอ้โห สิบกว่าปีกว่าจะได้กิน <laughs> ตัว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเด็กก็โต
เออก็กินปลาก็ดีปลาก็ดีเพาะพันธุ์ปลาให้ให้เด็กกินก็ได้แบบโอเมก้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปลามันมันแบบออกลูกเยอะ ก็กินได้ตลอดเออพูดอะไรวะก็มันเป็นเป็นสัตว์ที่ที่บริโภคได้ได้ง่ายอะครับครับ
แล้วก็ปล่อยปลาดุกลงไปตัวหนึ่ง
อ่าก็จบกินไข่
ก็กลายเป็นบ่อปลาดุกแทน
<laughs> อันจริงๆแต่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 ว่าบ่อผมก็แนะนำนะเลี้ยงปลาดุก ก็ดีเพราะว่าผมก็เคยเลี้ยงปลาดุกอยู่บ้านก็โตโตไวมาก โตไวมากแล้วก็เนื้อมันก็อร่อยแต่ว่าผมไม่กล้ากินตอนนั้นเลี้ยงแบบตัวตอนตัวเล็กๆเลย จนจนมันโตเลยแบบ ตอนแรกกะจะเลี้ยงไว้กินก็ อ่ะพอโตแล้ว
<laughs> มันมีความผูกพันเข้ามาเกี่ยวอ่ะ
ไม่ไม่กล้ากินไม่กล้ากินปลาดุกที่ที่เลี้ยงแล้ว
ตอนนี้คือยังไม่กล้ากิน
ไม่กล้ากินเนี่ยครับ
หยินกล้ากินไหมคะ
เฮ้ยผมกินอยู่ตลอดนะผมไม่เคยมีความผูกพันกับการเลี้ยงไงผมผมผมกินแบบร้านส้มตำอะไรเขาก็มีเสียบไม้เฮ้ยเนื้ออร่อยนะ
ไม่ หมาย ไม่หมายถึง
ใช่เลยใช่ไหม
ไปกินแบบตามตามร้านอาหารนะกล้าแต่ว่าปลาดุกตัวเองอ่ะไม่กล้าไม่กล้ากินที่เลี้ยงไว้อะ
อ๋อ อ่าเข้าใจ feel ไปเลี้ยงเอาไปปล่อยเหมือนกัน
ตอนนี้นิดนึงค่ะ
ครับผมเปลี่ยนผันไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนผันไป
ในส่วนของเราเองนะ
เปลี่ยนแต่ว่ามีคำว่ายอมีคำว่ายอ
เรื่อยๆแล้วแต่อารมณ์นะ มียอมียอทิ้งท้ายแต่ว่าคำหน้าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อารมณ์เราอารมณ์เขาอารมณ์
มี อ่าครับ
อ๋อก็คือฟรีเลย
เบตเตอร์เลต
เออเนี่ย
เบตเตอร์เลตยอ
คือคือเราแบบมีความคิดว่าเราจะทำให้มันเป็นสากลที่สุดครับตอนแรกหมูยอ คือแล้วพอใช้มาสักปีหนึ่งเราก็รู้สึกว่า เอ่อคนที่มาตามเราที่เป็นชาวมุสลิมอะไรเงี้ยเขาเขาจะกล้าใช้หรือเปล่าอันเนี้ยอันนี้พูดแบบมาวิเคราะห์กันเลยนะเฮ้ย
เดี๋ยวแม่เขาตี
หรือเรา เราเปลี่ยนเป็นไก่ดีหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายได้ยินคำว่ามิกยอแบบ
รวมไปเลยมิกซ์
อยากอยากเป็นอะไรก็เป็น
ก็คือแล้วแต่เลยรวมกันไปเลยใช่
ครับครับก็
รวมกันปะ
ไหมคะจะได้สบายใจกันเนาะ
ใช้ใช้ไหนได้ก็ใช้เลยครับ
จริง
แต่ตอนแรกเราไม่รู้เราเราจำเป็นต้องมีชื่อด้อมด้วยเราต้องมี แต่พอมันใช้มามันเป็นส่วนรวมของของคนที่แบบ
เออ
เออที่ที่แบบชื่นชอบเราที่แบบเออมันกลายเป็นแบบ community เป็นครอบครัวแล้ว
ๆมันเหมือนนามสกุลไหมประมาณนี้ไหม
ครับเราเรารู้สึกว่ามัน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 เป็นแบบ สังคมจริงๆอ่ะสังคมของหมูยอจริงๆที่แบบมีคนที่แบบ
อืมอืม
พูดคุยกันร่วมพูดคุยกันในเรื่องเดียวกันอะไรเงี้ยเรื่องหรือหรือบางทีผมไปดูอาจจะไม่ใช่เรื่องเรื่องเราก็ได้เป็นเรื่องอย่างอื่นมีปัญหาอะไรกัน แบบว่าอ่า
แต่เขาก็ยังนึกถึงเราว่าแสนดีที่หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองคืออะไรคะพี่หยินพี่วอค่ะ
อ๋อ อ่า
อันนี้น่าจะขึ้นกับเขาแหละเขาเป็นคน
แกล้งแกล้งกัน
ชอบต่อเติมไงอะไรที่ธรรมดาธรรมดามันจะแบบซ้ำ
แกล้ง ได้
แสนดีที่หนึ่งมันก็เยอะใช่ปะก็เลยเติมให้มันดูมีลูกเล่น
เออเออผมก็เลยเติมเป็น แบบว่า ผมผมติดมาจากการทำไอ้รูปเล่มวิทยานิพนธ์
อ่าเข้าใจเข้าใจ
แล้วแล้วแบบผมไม่เคยเห็นอะไรที่มัน ตอนตอนที่เราเรียนอ่ะปกติสมัยมัธยมก็หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดสองหนึ่งจุดสามแล้วก็มาสองใช่ไหมแต่เนี้ยมันจะเป็นหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสองหนึ่งจุดหนึ่งจุด แล้วแบบเห็นว่ามันเท่ดีก็เลยแบบว่าคำว่าแสนดีที่หนึ่งเนี่ยมันผมเห็น เห็นคนใช้กันเยอะในในทวิตเตอร์แบบแสนดีที่หนึ่งอะไรเงี้ย <laughs> ผมก็เลย เออมันเป็นคำที่แบบ เก๋ดี เก๋ดีผมก็เลยแบบเอามาใช้
ร่วมเหรอ
เออเอามาใช้แบบใครทำอะไรดีๆให้ก็แบบว้าวแสนดีที่หนึ่งเลย แต่พอมันเป็นที่หนึ่งแล้ว เราจะให้ที่หนึ่งทุกคนไม่ได้ใช่ไหมครับ เราเราอยากให้เขาเป็นที่หนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เป็นเป็นยิบย่อยแล้วกันแสนดีที่หนึ่งจุดสองแสนดีที่หนึ่งจุดเจ็ดอะไรเงี้ย แล้วก็ย่อยไปอีกแสนดีที่หนึ่ง จุดหนึ่งเอ๊ะใครอยากเป็นที่หนึ่งจุดหนึ่งด้วยก็เป็นจุดหนึ่งอีกแล้วกัน
แต่ก็มีคนถามนะว่าที่หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหายไปไหนอะคะ
อ๋อที่หนึ่งแม่ผมเอง
อ้าวแล้วอย่างนี้ หยินนะคะจุดไหนดี
ไม่เขาเขามาเม้นถามไง <laughs> แล้วอันนี้ก็เลยแบบเล่นเล่นกันแล้วแบบแล้วที่หนึ่งอะใครแล้วผมก็เลยเม้นตอบไปว่าแม่กูคะ <laughs> เป็นไรเอ่ย
เออมีความแบบ
เออก็เลยเหรอไม่
ไม่เราไม่ค่อยแบบเซลกันออกสื่ออะไรแต่อันนี้ตั้งใจแกล้งๆรู้แล้วเอ้ยจะเล่นไปแบบน่าจะแบบ
อืม
เอาสักหน่อย
น่าจะแบบอ่ะเนี่ยหมูยอก็น่าจะอุ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยสุดท้ายก็ไม่มีอะสุดท้ายมันก็ไม่มี
สักหน่อยดีกว่า แล้วก็แล้วก็ล่มไปเลย เรือมาแล้วแอว แอว
เออเรือหักไททานิกอ่ะ
โอ้โห คือคือผมสงสัยทุกคนจริงๆว่า ไม่ไม่ได้รู้ล่วงหน้าใช่ไหมไม่ได้เตรียมอะไรเลยใช่ไหมว่าแบบเมื่อวาน
อืมอืม
ไอ้แบบเปิดเปิดตัว อ่าที่กลรักจะได้ฉายใน วี ที วี อ่ะ คือแบบขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของของโลกแบบอันนี้งงงงงงมากจริงๆว่าทุกคนแบบได้รู้ล่วงหน้าหรือเปล่าหรือว่าเตรียมเตรียมพร้อมกันหรือเปล่าคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
น่าจะไม่รู้นะแต่เหมือนเขาจะแค่แบบว่าเหมือนเหมือนเหมือน
เออ
วี ที วี แค่จะแบบประกาศ line up เฉยๆ
อ่าอ่าอ่า
แบบรู้ก่อนแต่ทีนี้ไม่รู้ว่าแบบจะ line up อะไร แล้วเหมือนแบบพอออกมาปุ๊บมันแพนก็เลยเอาเลย
เออ
ถ้าเกิดแบบก็เหมือนแบบพอจะแบบเดาออกเฮ้ยจะประกาศว่าถ้าประกาศก็เลยใส่เลยอะไรเงี้ย เข้าใจปะ
อืมอืม
เออมันก็เลยแบบเป็นแต่ว่าพอเป็นแบบนี้แล้วที่หนึ่งได้ก็ก็ก็เลิศเหมือนกันนะ
โหแบบ ใช่สุดยอดมากครับ
ใช่ต้องไทยแล้วก็กำลัง
ว้าวคุณพวกคุณ
แข็งแรงมาก
น่ากลัวมาก <laughs> น่ากลัวจริงๆ <laughs> คุณแบบเกินเกินพลังมนุษย์ไปเยอะเยอะพอสมควร
แต่ก็อ่านอ่านดูก็ชื่นใจแหละรู้สึกว่าแบบบรรยากาศเก่าๆได้กลับมาอะไรเงี้ยแบบเห็นดูหลายๆคนก็คงจะคิดถึงแบบ
ครับ ใช่ใช่ใช่
mood แบบนี้อะไรครับก็เราเองก็ดูก็คิดถึงนะแบบก็ไม่ไม่ค่อย
อืม
move on จากแท็กนี้ก็แบบปัดดูเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่
ใช่ทีมผมก็เหลือน้อยลงทุกทีทุกทีทุกที
<laughs>
ผลงานผลงานเอาผลงานก่อน
เอาผลงานก่อน <laughs> ผลงานก่อนก็ก็ฝากฝากด้วยครับกลรักรุ่นพี่นะครับ ก็พี่บอกให้ผมรอใช่ไหม
<laughs> รอไปก่อน
รอนานมากก็รอรอต่อไปรอไปก่อน <laughs> รอไปก่อนนะฮะ
มันจะได้เป็นตำนานไปเลยไงพอเป็นกลรักจะได้แบบผุดขึ้นมาถึงอะไรเงี้ยตำนานใช่อันนี้แหละสำคัญแล้วก็ผลงานที่เหลือก็เดิมๆฮะ
ครับ อ่า ได้ ก็ฝากฝากไว้ด้วย
ฝากฝากผลงานที่เหลือๆไปด้วยเรา ไม่มีใหม่เราไปรับผิดชอบงานที่ค้างไว้ให้เสร็จก่อนดีกว่า
อ่ะโอเคก็ผลงานที่เหลือนะครับก็ฝากไว้
ใช่
ครับ
แล้วก็ฝากอะไรถึงแฟนๆใช่ไหมฮะอืม
เอาคนละประโยคเลยนะไม่ซ้ำนะเพราะว่าแฟนๆเขารอแบบ
ไม่ซ้ำกันสักประโยคก็คือแบบถ้าเกิดผมพูดว่า
มีคำว่าความแล้วก็ไม่ห้ามความอีกเลย
เจอฮะแบบรักอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้เลย
คุณก็ใช้ไม่ได้เลยห้ามซ้ำ
ไม่ได้เรามันห้ามซ้ำโอเค ใครพูดก่อนนะได้เปรียบเลยนะ
<laughs> ผมไปผมแล้วกัน <laughs> แต่ถ้าเกิดผมพูดคำว่าหมูยอเนี่ยคุณพูดคำว่าหมูยอไม่ได้นะคำว่ายอก็ไม่ได้ด้วย
โอ้โห
ก็ขอบคุณหมูยอนะครับที่ให้รับความสนับสนุนถึงเราจะไม่ได้เจอกันนะครับก็ รักทุกคนครับรักมากคิดถึงทุกคนมากๆครับก็ขอบคุณนะครับที่แบบอยู่ด้วยกันมาถึงทุกวันนี้นะครับ ห้ามซ้ำนะ
เละหมดแล้ว พี่ก็ตัดสิว่าไอ้ซ้ำหน่อยก็ได้เออแบบนิดนึงให้เดินเดินหน่อยก็ได้
อะไร
ท่าทางก็ได้เอาบอกเป็นท่าทางก็ได้ถ้า
เออเนี่ยถือถือบ้างเมื่อยมือหมดแล้วเนี่ย
<laughs> โอเคเอาขอซ้ำหน่อยแล้วกันก็ อ่าขอบคุณทุกคนที่แบบว่ายังอยู่กับเราแล้วก็เนี่ยแหละพอแบบได้เห็นว่า พลังเมื่อวานมันกลับมาอีกครั้งก็ทำให้เราเหมือนเราได้เติมพลังได้ชื่นใจอะไรมากขึ้นโดยเฉพาะอันนี้ก็ดูแบบชื่นใจขึ้น
อ่า
ก็ก็ดีฮะขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
ครับ
นั่นแหละฮะ อยู่พวกเราไปนานๆครับเชียร์พวกเราด้วยฮะมันจะเต็มที่ที่สุดแล้ว กี่เมื่อกี้กี่วินะครับ
สองวิ
สองวิเหรอ
แล้วกันนานไปเดี๋ยว
สองวิเหรอ เฮ้ยไปผมเป็นคนยังไงอย่างนั้นไงสองวิก็สองวิจับฝากจับเวลาหน่อยครับ
ไหนจับเวลาฝากจับเวลาสองวิหน่อย
ฝากจับเวลาหน่อยสองวินะ โอเค นับหนึ่งสองสามผมแบบสองวิผมหันกลับเลยนะ ได้ โอเค
ยังไม่ถึง
โอเค งั้นบาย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 แฟนๆหน่อย
<laughs> ถ่ายครับขอบคุณครับ
โคตรแกงเลย เราไม่ถึงด้วยนะมีการหันกลับมามองอีกรอบหนึ่ง โอ้เลิศ